ครับวันนี้ก้องพาทุกคนมาดูสวนสัตว์เปิดเขาเขียวตอนกลางคืนนะคะเย้ เป็นชื่อว่าเขาเขียว night zoo นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไป มา
1 hour later.
โอ้ดูแสงไฟจ้าเลยรถมาแล้ว
ใช่
แต่เขาจอดไว้อะ
ขอไปดูก่อน
พวกนี้เป็นสัตว์ที่เขาไม่มีอาวุธที่จะไปต่อสู้กับศัตรูนะก็คือเขาจะ เขาเรียกว่า ใช้ หูของเขานะครับเป็นในส่วนของการรับฟังเสียงนะเขาคิดว่าเฮ้ยเขาไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะวิ่งหนีโดยทันทีนะครับผมอันนี้คือเป็นลักษณะ การเอาชีวิตรอดของเขาเลยนะครับผม ไปหาที่เหมือนว่าหลบภัยหลบศัตรูเห็นไหมมีพวกลูกๆด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดเพาะขยายพันธุ์นะครับผม ก็จะมีลูกๆนะครับ คอยอยู่กับ พวกพ่อพันธุ์นะครับผมกินอาหารอยู่นะครับตรงนี้เราจะมีอาหารไว้ให้เขากินนะครับ ตลอดเวลานะครับผมก็คือพวกหญ้านั่นเองมีทั้งหญ้าสดแล้วก็หญ้าแห้งนะครับ ม้าลายหรือว่าซีบรานะม้าลายนะครับวันนี้มีน้องๆเยอะนะครับม้าลายเนี่ยเขามีพื้นตัวเป็นสีอะไรลูก ม้าลายเขาจะมีพื้นตัวเป็นสีดำนะครับผม สลับกับลายสีขาวนะครับผม ลายของเขาก็เอาไว้ใช้ในการพรางตัวนะครับแต่ว่าลายม้าลายของม้าลายแต่ละตัวนะครับเป็นสีขาวสีดำเหมือนกันแต่ว่าลายแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช้ในการพรางตัวนะครับอยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับเพื่อที่จะให้ศัตรูสับสนนะครับตาลายนะครับส่วนไหนเป็นส่วนหัวส่วนไหนเป็นส่วนหางนะครับผม อยู่รวมกันในลักษณะแบบนี้ออกลูกครั้งละ1ตัวสำหรับเจ้าม้าลายนะกินพืชเป็นอาหารนะครับ ของแรดนะครับ ถึงจะนอนอยู่แต่ดูหูนะครับคอย รับฟังเสียงอยู่ตลอดนะเห็นไหมครับผม เมื่อกี้หูกระดิกด้วยนะนี่คือแรดขาวนะครับแรดขาวสองนอนะ White rhinoceros นะครับ เป็นแรดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทั้งหมด 5 ชนิดนะครับ หรือว่า 5 สายพันธุ์นะครับ แรดขาวใหญ่ที่สุดนะครับผม มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 กิโลกรัมนะครับผม นี่ก็คือการพักผ่อนการนอนของแรดนะครับ นอนแบบนี้เลยนะครับผม นี่คือนอนหลับจริง ๆ นะครับผม เป็นสัตว์ที่หนังหนานะครับ แต่ว่าสายตาสั้นนะครับ สายตาไม่ดีนะ เจ้าเดี่ยวและไตเติ้ลนะครับผม เดี่ยวนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลย
ใช่หรือเปล่า มันจะมีเดี่ยวกับไตเติ้ลครับผม มันจะมีเล็กกับไอ้ใหญ่ครับผม ไอ้อ้วนกับไอ้ผอมครับ นี่ไอ้ผอมครับ ไอ้ผอมนี่เขาจะขยันเดินครับ เขารักษาหุ่นเขานะ ส่วนไอ้อ้วนครับนี่เขาไม่ค่อยรักษาหุ่นเห็นไหมครับ จะยืนอย่างเดียวครับ รออาหารครับผม รอนักท่องเที่ยวแล้ว ตอนนี้กำลังเล็งแล้วครับผม
เจอ
คนไหนดี ถูกใจหรือยัง เดี๋ยวก็ถูกใจนี่เขาจะกระโดดลอยตัวมาที่รถเราเลยนะครับผม
พูดจริงดิ
จริงเลยครับลูก แต่ส่วนตัวนี้ครับไม่กระโดดครับ เขารักษาหุ่นนะครับ กินมังนะครับผม ตัวที่เดินอยู่นะครับ
เสือ
นี่เห็นไหมครับ โอเค แล้วมาโชว์ตัวครับนี่เจอนกพอดีเลย พอดีนกบินไปก่อนเลยไม่ได้กินครับ ตัวนี้ก็คือเสือโคร่งอินโดจีนนะครับ Indo Chinese Tiger เป็นเสือโคร่งที่มีขนาดใหญ่ แต่ยังไม่ใหญ่ที่สุดใน เอเชียนะ
อ้าว
เสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียคือเสือโคร่งเบงกอลนะเป็นเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แต่ถ้าใหญ่ที่สุดในโลกคือเป็นเสือโคร่งไซบีเรียนะหรือว่า Siberian Tiger นะถ้าเป็นเสือโคร่งอินโดจีนหรือว่าน้ององุ่นเนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก 150ถึง200 กิโลกรัมจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมไม่น่าไม่เกิน 200 ไม่เกิน 250 ครับผมน้ำหนักโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 180 ถึง250 ประมาณนี้นะครับผม องุ่นนี่เป็นตัวผู้นะครับผมเป็นเสือโคร่งที่เกิดในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเราแห่งนี้นะเราก็ตั้งชื่อให้โดยชื่อว่าองุ่นนะพวกนี้เขาจะมีการบ่งบอกอาณาเขตพื้นที่เห็นไหมครับ พ่นแล้วเห็นไหมเป็นวง ตรง ซุ้มเห็ดนะครับผม พ่นเป็นการบ่งบอกอาณาเขตพื้นที่ของเขานะนี่มีชื่อว่าพระพลนะครับนี่ครับผม
นี่โชว์ตัว
โชว์หน่อยครับนี่ ไม่รู้ถูกใจใครบนรถแน่ๆครับ ออกมาคำรามหน่อยครับผมเป็นการบ่งบอกอาณาเขตพื้นที่นะครับผมเนี่ยตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับผม หรือร้องหาตัวเมียก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้ตัวเมียไปไหนนะครับน้องพอล่านะครับ เพราะว่าเขาจะมีคู่กันนะครับผม ตัวเมียชื่อพอล่านะครับ ตัวผู้มีชื่อพระพลนะครับผมไปแล้วครับผม เดินไปแล้ว นี่ ไม่รู้เดินไปไหนนะครับ เดินหาอนาคตครับผม ไม่รู้คืนนี้จะเจอหรือเปล่าครับ ไปแล้วครับ
มีแล้ว
ไปแล้ว
<laughs>
หายไปแล้วโอเค ตัวนี้นะครับเป็นตัวผู้มีชื่อว่าพายเปียกนะครับ อายุ 52 ปีนะครับนักท่องเที่ยวมีงาที่ยาว มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวบางท่านบอกเฮ้ยเห็นงายาวขนาดนี้ทำไมไม่ตัดตัดไม่ได้นะครับนักท่องเที่ยวตัดไปนี่ผิดกฎหมายนะครับ เราต้องไปเรียกในส่วนของกรมปศุสัตว์หรือว่ากรมการปกครองนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะทำการตัดงานะครับเขาจะต้องเข้ามาดูด้วยนะครับ เราถึงจะตัดได้นะครับ ไม่สามารถที่จะตัดโดยลำพังได้นะครับผม ตัวนี้ก็อยู่คู่กับสวนสัตว์มาเลยนะครับผมสำหรับเจ้าพายเปียกนะครับ ช้างที่อยู่ในสวนสัตว์ก็จะเรียกเป็นเชือกนะครับ เป็นช้างเลี้ยงนะครับ1เชือก2เชือก3เชือกนะครับ ถ้าเป็นช้างป่าก็จะเรียกเป็นตัวนะครับ อยู่กันหลายๆตัวก็จะเรียกเป็นโขลงนะครับ ส่วนช้างที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ จากพระมหากษัตริย์ก็จะเรียกเป็นช้างนะครับ1ช้าง2ช้าง3ช้างนะครับ นี่คือลักษณะการเรียกช้างนะครับผม ครับเป็นสมเสร็จนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยครับ แม่จมโคลนกับน้องแตงไทยนะครับผม นี่ตัวนี้แม่ครับ ตัวนู้นลูกน่ารักครับผม
น่ารักจริงด้วย
มองยังไงก็น่ารัก
ใช่
ที่เรียกว่าสมเสร็จ เพราะว่าในตัวเขาจะมีลักษณะคล้ายสัตว์อยู่4ชนิด มีตัวอ้วนเหมือนหมู มีหูคล้ายหมี มีกีบเท้าคล้ายแรด มีจมูกคล้ายงวงช้าง พืชซากกระดูกสัตว์ครับ เม่นกินได้หมดครับผม เห็นไหมเป็นที่อยู่ของเขาเลยนะ เป็นอาณาจักรของเขานะครับ
เม่น
ที่ผมส่งเนี่ยผมส่งหาลูกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ
นะคะลูกตัวเล็ก
เนี่ยครับเนี่ยอยู่ท่อเนี่ยท่องเที่ยวเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ยเดินออกมาแล้วเนี่ยครับ
นั่นไงนั่นไง
ลูก
อ๋อมีลูกด้วย
เนี่ยมีนะครับเนี่ยผมส่งอยู่เนี่ยที่ผมส่งหาคือส่งหาลูกนะครับผม
แล้วอ่ะ
ไม่รู้ตัวนี้แม่มันเปล่าผมก็ไม่รู้แม่มันตัวไหนครับ
มันเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เห็นลูกเม่นไหมครับ
ฉันอยากจะให้เธอไปเที่ยวสวนสัตว์ ฉันอยากจะให้เธอนั้นได้รู้จัก ว่าธรรมชาติของพวกมันนั้นเป็นยังไง